You say that I'm
อืมนี่เราเราไปไหนกันคะ
but then you like it like that.
เออจะไปขึ้นเขาชมวิว ทะเลสงขลากันนะคะนี่ก็ทางขึ้นก็จะชันนิดนึงนะเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะชันประมาณนี้เนาะแล้วก็เราขึ้นมายังไม่เจอลิงนะเราเจอหมาสองตัวจ้า
อันนี้เขาเรียกเขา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 มาค่ะ
ใช่เขาลิงหรือเขาหมากันแน่
to the room, you know you want
เราก็จะขึ้นไปก็ไม่ไกลนะคะขึ้นมาประมาณสักห้าร้อยเมตรก็จะถึงจุด
Turn it on, turn it off.
ชมวิวบน
Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right
พอเรามาถึงข้างบนก็จะเป็นยังไง เป็น
แต่แดดร้อนค่ะ
สวยมากนะคะ
แดดแดดร้อนไหมนี่
แดดร้อนค่ะสวยมากเลย
แดดร้อนมากเลย
ใช่ เราจะเขียนว่านั่งเลเลบ้านเราเขาน้อยนะจ๊ะนี่ก็จะเห็นเป็นเกาะหนูแล้วก็ที่ไกลๆเล็กๆก็คือเกาะแมวนะจ๊ะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะขึ้นไปบนนั้นก็จะมีเป็นอนุสาวรีย์ให้เราได้สักการะนะคะ นี่สวยมากเลยก็เราเจอลิงแล้วค่ะเราเจอลิงแล้วค่ะ
เอ๊ะ
นั่นไงโอ้ลิงเต็มเลย
ตรงนั้นใส่ก้อนทำไม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเราขึ้นทางนี้ก็จะเห็นวิวตรงนี้อืม
มีแบบนี้เลย
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เลยถ้าเกิดเราขึ้นไปทางนี้นะคะเป็นเขาขึ้นไปข้างบนด้านหลังนู่นก็จะไปเจอวิวนี้อืมเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราก็จะพาไปชมเนาะ
ตอนนี้หนูเคยเคยไปดูที่ดูเลย
อันนี้ลิงค่ะลิงลิง
แล้วเห็นลิงไหมมองเห็นลิง
ลงทางนี้กันนะคะโอ้วิวสวยมาก ชอบมากค่ะ เนี่ยนั่งแลเลบ้านเราของนี้
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้หนู หนู แต่ว่าทำไมเขา
เอ้าหมาสามตัวแล้ว มาดูเขาหมาหรือเขาลิงกันเนี่ย
ลิงนี่เมื่อกี้เจอลิงตอนนี้เจอหมา
อ้าวพี่บ้านถือกล้องหน่อยเดี๋ยวแม่จะ
ลิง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 
พาลงแล้ ว
ลิง
ก็เราลงก็เราก็จะใช้เกียร์ต่ำนะคะ
ลิง ลิงลิง ลิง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 
อ่ะลิงนอนลิงนอน ลิงนอนหรือเปล่าแบบนั้นบอกว่าลิงนอน ไปกันเลยค่ะ
นี่กันหมดเลย มาไป
เออ
นะ
bye bye หมาแบมแบมบอก
ไปไม่ได้อะค่ะ
แบมแบมบอก bye bye หมา
ต้องได้ที่ข้ามทางอะค่ะเพราะไว้ข้างหน้าค่ะ
หนูถ่ายดูลิงทางนู้นเลย
โห
หนูลิงกำลังขึ้นขึ้นไปบนเสาไฟ อุ้ยลิงอยู่บนต้นไม้ด้วยนี่ลูก ให้เพื่อนๆดูลิงบนต้นไม้เลย
ไหนอะ
อ๋อ
อยู่บนต้นไม้ โอ้ยหมา
มาสงสัยมากินอาหารลิงแน่เลย อุ้ย
จะเกิด
อุ้ยไม่ว่าเราไปกันเถอะเดี๋ยวลิงมันคิดว่าเรามาให้อาหารมันจะลงมาแล้วเอาที่บ้านถือไว้ เอาไว้ถือไว้นะโอ้ยลิงมันมาแล้วลิงมันมาแล้วมันแค่เรามาให้อาหารมันมันก็จะมารักไง เฮ้ยดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างเนี่ยเนี่ยเต็มต้นเลย
อ๋อ โอ้ยแต่ลิง้
โอ ต้นไม้มีแต่ลิงเลยลูกลิงตัวเล็กๆด้วยนะ
เอ้าหนูไม่เห็นมีเอ้า
อ๋อฝั่งนี้ล่ะ ก็ลิงเต็มเลยนะครับโอ้แล้วทางทางด้านในนู้นก็จะมีเป็นนั่นร้านอาหารนะคะวิวสวยมาก
แต่ว่าเราดูในกระจกนะคะ ในกระจกมันจะดูแบบเรื่อง
น้องหมาตามเรามาเราจะมาหาแม่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ๊ย เราแค่มาเที่ยวเฉยๆนะ
โอ้ย แม่มี
อ๋อนกพิราบก็มี
อันนี้สวนสัตว์หรือเขาคะ
ใช่ค่ะมีสัตว์หลายชนิดมากทั้งหมาทั้งลิงแล้วก็นก
เอา
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นจะเป็นสวนออกกำลังกาย เราก็ไม่เคยขึ้นไปนะเพราะว่าเวลาแม่มาแม่จะไม่ค่อยลงฝั่งนี้เพราะแม่กลัวลิงจะกัดลูกๆก็เลย ขับรถอย่างเดียว อุ้ยมีรูปปั้น รูปปั้นวัว
ไม่เห็นนะคะ แต่ไปขี่วัวกัน
โอ้ยอย่าพูดเลยแม่กลัวลิง ต้องรอให้ เขามาด้วย
เดี๋ยวต้องรออีกนาน
อ่า โอเคแล้วก็เราก็ลงมาก็จะ มาเจอกับวงเวียนตรงนี้จะเป็นวงเวียนเอ่อที่ตรงบริเวณนางเงือกนะคะเนี่ยที่บ้านเราให้ดูวงเวียนตรงนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นสวนค่ะ
แบบแสงแดดที่เข้าเลย
นี่วงเวียนทางนี้ลูก
แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเออ เออขอขอขอประทายด้วยนะคะถ้าเกิดแสงแดดเข้ากล้องนะคะ
อ๋อขอพระทัยหรือขออภัยคะ
ขออะไรนะคะ
อ่าขออภัย
เพราะเพราะว่าแสงแดดเข้ากล้องแบบเยอะมากค่ะ
โอเค ค่ะแล้วก็วงเวียนตรงนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดเราตรงไปข้างหน้านู้นนะคะเนี่ยก็จะมีเป็นรูปปั้นนางเงือกนะคะสัญลักษณ์ของเมืองสงขลาเนาะแล้วก็ด้านหลังเราก็จะมีน้ำตกจำลองนะคะ เป็นสวนให้นั่งยามเย็นโอเค
แต่ตอนแต่แต่ตอน
ถ้าใครจะมาก็เชิญนะลูกเนาะแต่ช่วงค่ำมืดมากน่ากลัวทางเนี้ย
หนูไปมา ตอนนี้หนูหนูหนูเคยไปแล้วค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะขึ้นไปก็จะเจออนุสาวรีย์เขาน้อยที่เราบอก
จะ